เจอกับพี่จิ๋มอีกแล้ว มาเก็บลูกพรุนนะคะ หลังบ้านค่ะ จะพาไปทานนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ เยอะมากนะคะ ตามไปดูว่าค่ะว่าพี่จิ๋มจะเก็บยังไง <laughs> จะปีนขึ้นไปยังไง แล้วก็เอ่อเก็บได้เท่าไหร่นะคะ แล้วก็มันดกยังไงนะคะ มาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ อ้าว ต้องมีผู้ช่วย ต้องมีผู้ช่วย โอเค เดี๋ยวนะคะ <laughs> กำลังหาบันได ต้องมีผู้ช่วยค่ะ โอเค ตอนนี้นะคะ ลูกพรุนเยอะมาก โอ้ลาล่า เก็บหนึ่งตะกร้านะคะ ไว้เผื่อคนอื่นด้วย พาไปฝากเพื่อนด้วยนะคะอันนี้เสีย เอาทิ้ง อันนี้เสียทิ้งนะคะ นี่ค่ะ นี่นะคะ ทานเลยค่ะ อืม อร่อยมากๆเลยค่ะ อืม หวานกรอบอร่อยค่ะ สดด้วย อืม นี่นะคะมีความสุข ทำมาเพื่อเพื่อนๆกินกัน อืม นี่นะคะ เอาแต่ลูกสุกๆนะคะ เดี๋ยวพาไปฝากเพื่อนด้วยดกแล้วก็สูงมากเลย เอาแค่ตะกร้าเดียวนะคะ ว้าว อู้ <laughs> โอ้ย อยากจะกินแต่ว่า มันสูงนะคะ มันดกมาก มันสูงอยู่ถุงสูงค่ะ นี่นะคะเพื่อนๆ
Now you go down.
เดี๋ยวต้องเปลี่ยนที่แป๊บนึง อันนี้พอแล้ว นี่นะคะ ลูกพรุนค่ะ เอาตะกร้าเดียวนะคะเดี๋ยวอีกสองวันจะมาเก็บอีก เอาพอกินนะคะ นี่ที่หล่นเมื่อกี้อันนี้เสียนะคะ แล้วก็ เก็บแอปเปิลด้วยค่ะพาไปทำแอปเปิลพาย นี่นะคะ จากแอปทำแอปเปิลพาย ตกอยู่ลูกหนึ่งสองลูก หล่นนะคะหล่นค่ะ แอปเปิลหล่นแต่ว่ายัง นี่นะคะยังทานได้อยู่ เมื่อกี้นี่ แอปเปิลหล่น ตอนนี้เราก็ได้ลูกพรุน หนึ่งตะกร้านะคะ กลับบ้านแล้วพาไปแจกคนข้างบ้านค่ะ น่ากินไหม ค่ะ โอ้ยหอบเลย ขึ้นหอบเลย สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ มันดกมากมาก อยากให้เพื่อนเห็นอีกรอบจริงๆแล้วมันดก นี่นะคะ มันดก อากาศดีมากวันนี้อากาศดี มันดกมากเลย ดู นี่นะคะ พอแล้วเอาตะกร้าเดียวพอ พรุ่งนี้จะได้ทานอีก มันดกจริงๆแล้วก็หวานด้วย โอ้ย นี่นะ ให้เพื่อนๆดูเลยว่ามัน เมื่อตอนที่มันยัง ยังลูกเล็กๆนะพี่จิ๋มเอาไปทำน้ำปลาหวานคนที่นี่เขาบอกว่าเธอกินเข้าไปได้ยังไง นะเธอกินเข้าไปได้ยังไง นี่นะคะ Have you fun? Oh, you get many more. Okay. Okay. So, wow. Wow. Oh, I think it's enough.
Oh, don't take anymore.
Yeah, we can make another day also.
Yeah.
I think nobody come to take. Just only us. <laughs> ตอนนี้ก็ได้เต็มตะกร้าแล้วนะคะ Take that one take away. นี่ค่ะ โอ้ยสนุกนะคะสนุกมากเลย ค่ะ อยากให้เพื่อนๆได้ทานจัง มันอร่อยมากเลยหวาน อร่อยจริงๆ เดี๋ยวพี่จิ๋มลองกิน นี่นะคะเอาเช็ดกับเสื้อเลยเช็ดเสื้อ อืม มันหวานฉ่ำน้ำเยอะมาก ดูเนื้อมันค่ะ อืม มาโชว์ให้เพื่อนๆน้ำลายไหล <laughs> หมดแล้ว วันนี้กินเฉพาะลูกพรุนนะคะ สิบกว่าลูก ข้าวไม่ต้องทานเลยค่ะ อืม อร่อย ยังได้แอปเปิลไปอีก พาไปทำแอปเปิลพาย โอเคค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่รับชมนะคะ อยากทานตามมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ จบเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเจอกันอีกนะคะ สวัสดีค่ะ